สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเอาแล้วพชร์ อานนท์โพสต์ถึงมดดำปมดราม่าไม่โกรธแต่ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นให้ชาวเน็ตได้ตามกันหลังจากที่พิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาได้ออกมาแจ้งถึงสาเหตุที่ทะเลาะกับเพื่อนสนิทพชร์ อานนท์ในรายการดังพร้อมเผยว่างอนๆกันอยู่ซึ่งมดดำได้เล่าว่าพชร์งอนอะไรอยู่ไม่รู้น่าจะจากเหตุการณ์ในวันที่หนุ่มกรรชัยอยู่ด้วยแล้วตนเองพูดกลางรายการเรื่องที่พชร์เอารูปตนและหนุ่มตอนแต่งหญิงไปใส่โปรโมทหนังแล้วพูดว่าอย่าไปดูหนังนางแล้วพชร์พูดว่านางทำอะไรผิดเป็นเพื่อนกันพี่น้องกันทำไมไม่ให้คนไปดูหนังนางตั้งแต่วันนั้นก็ไม่คุยอีกเลยล่าสุดทางด้านพชร์ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงมดดำระบุว่าไม่ได้โกรธมดดำเลยเรื่องแค่นี้คนไม่ดูหนังพี่ไม่เป็นไรแต่ความเป็นพี่น้องเรายังคงอยู่แค่เคืองมดดำนิดนิดหน่อยหน่อยมดดำชอบเอาหมอเดามาออกรายการมาแต่ละครั้งคนจะตายเท่าโน้นเท่านี้โควิดพันใหม่จะมาสึนามิจะมาจนป่านนี้ยังไม่มาคนบางคนเขาตื่นกลัวกันไปหมดจริงไม่จริงไม่รู้แต่คนเขากลัวพี่ยังกลัวไหนบางคนจะตายเยอะขึ้นธันวาถึงมีนาคมสุดท้ายไม่เกิดอะไรขึ้นเศรษฐกิจพังหมดและขยันเอามาออกจริงๆมดดำทำรายการมดดำต้องรับผิดชอบสังคมด้วยบางวันถามหมอดูปีใหม่ปีนี้จะได้จัดไหมมันไม่ได้อยู่ที่หมอดูมันอยู่ที่เราว่าจะจัดหรือเปล่าอย่าเอาแต่คอนเทนต์เอาสังคมบ้างคนจนก็เยอะเขาต้องหาเช้ากินค่ำกันอย่าไปให้หมอเดามาทำนายคนจนไม่กล้าทำมาหากินเลยนะรักมดดำเสมอพี่หนุ่มเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นกลางและไม่ค่อยพูดถึงบุคคลที่สามให้เสียซึ่งบุคคลที่สามไม่มีสิทธิ์ไปแก้ตัวคำกล่าวหาได้เราอยู่ในสังคมต้องรักและดูแลสังคมบ้างรักมดดำเสมอพี่เชื่อมดดำทำได้เพราะมดดำเก่งจุ๊บๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ